วัสดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาสอนเกี่ยวกับการลงโฆษณาอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือ เป็นแบบเขาเรียกว่าคล้ายๆเมื่อก่อนใช้คำว่า click to web นะครับ แต่ตอนนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็น มันจะมีเรียกว่า click to web แล้วกัน ตอนนี้มันก็คือจำนวนผู้เข้าชม จริงๆเนี่ยหลายๆคนกำลังเซตแบบข้อความอยู่จริงไหมข้อความ แต่วันนี้จะมาสอนอีกแบบหนึ่งแล้วกัน ก็คือจะมาลองกดคำว่าจำนวนผู้เข้าชม เสร็จแล้วให้เราใส่ชื่อ นะครับ เป็นแบบข้อความหนึ่งก็ได้ นะใส่ชื่อไปเลยครับ ทักษะการเซตเนี่ยจะคล้ายๆกัน นะฮะคือตอนนี้การทำแบบข้อความเนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดเยอะ นะฮะเราก็ลองดูนะครับ ไม่เสียหายนะฮะ กดถัดไปตรงนี้หน้านี้ไม่ต้องไปสนใจนะ ตรงนี้เนี่ยคือประเด็น ถ้าเราจะให้ยิง ทุกอย่างเนี่ยไปที่เว็บไซต์เราก็ต้องเลือกแบบเว็บไซต์ แต่ถ้าเราอยากให้ยิงเข้า Inbox Messenger เพื่ออนาคตเก็บคนเข้ามาอยู่ใน Inbox ก็ยิงเข้าเป็น Messenger แล้วก็ใส่จำนวนเงิน เหมือนเดิม ประเทศที่ตั้งก็มาแก้ไข เราอยาก ให้ใช้ประเทศอะไร ก็มาเลือกตรงนี้ก็ดูว่าอยากจะเอาคนที่อาศัยอยู่ในตำแหน่งนี้ การเดินทางนี้ก็มาเลือกดูกันเนาะ นะฮะ ทีนี้ตรงนี้เราก็มาดู อย่างผมเนี่ยเซต ข้อความไว้ เลือกประเทศตรงนี้นะ อย่าลืมนะ เลือกประเทศเหมือนเดิมนะครับ อายุเพศก็กำหนดเป้าหมาย ทีนี้มาตรงตำแหน่งการจัดวางก็เราก็มาเลือกที่กำหนดเองได้ แล้วก็มาเลือก เหลือเฉพาะมือถือนะครับ แล้วก็มาเอา Messenger Instagram ออก หรือบางคนอยากจะวิ่ง Messenger ก็ได้นะ ทีนี้เนี่ยพอเลือกปั๊บเนี่ย ตรงนี้มันจะขึ้นฟีดเป็นรูปนี้ให้เราติ๊กครับ ให้มันไปโชว์บนฟีดด้วยก็ดี ค้นหาอยากจะไว้ก็ได้นะครับ อยากจะให้มันวิ่ง story ก็ได้ แต่ผมว่าประมาณนี้ก็กำลังดีบทความเพราะบางคนอยาก search ด้วย อยากค้นหาบางอย่างบนเว็บไซต์ บน Facebook เขาก็จะได้ นะครับ ทีนี้เราก็กดถัดไปครับ โอเค นะครับ Instagram อันนี้มันก็จะฟ้องว่าให้ผม Instagram ตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจนะ เพราะว่าอันนี้มันเป็น Facebook ที่โดนบล็อกมานะครับ ก็ไม่อนุญาตให้โฆษณา เราก็มาเพิ่มวิดีโอครับ ที่เราต้องการที่จะไปยิงโฆษณาเหมือนเดิม คือจะบอกว่า เราต้องลองนะ ถ้าเราไม่ลองเนี่ย มันไม่มีอะไรที่จะ ถูกต้อง 100% แต่ว่ามันคือทางออก เราต้องลอง เพราะว่าหลายๆคนติดปัญหาว่า เฮ้ย ข้อความคนไม่ค่อยเข้าเลย หรือเสียเงินไปเยอะแล้ว เราลองปรับเปลี่ยนวิธีการลงหลายๆรูปแบบ เพราะว่า มันเหมือน Facebook มันมี traffic เยอะ พอคนลงเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะต้องเปลี่ยนกลยุทธ์ในการลงบ้าง นะครับ เราก็ใส่ข้อความหลัก ข้อความก็อย่างที่บอกว่า อันนี้ก็คือคอนเทนต์นะ ตรงนี้แล้วก็มาเป็น head ก็คือข้อความพาดหัว แล้วก็กระตุ้นข้อความ ทีนี้เนี่ยไอ้กระตุ้นเนี่ยตรงนี้มันคืออะไร มันก็คือคำพูดตรงนี้ไง นะฮะ เราอยากจะให้ใช้คำพูดอะไรเราก็ กดได้ ติดต่อเรา ส่งข้อความถึงเรา นะครับ ติดต่อก็ได้ กดเข้ามาติดต่อ มันก็จะ inbox แล้วก็ ลองปรับตรงนี้ หรือจะใช้ที่มีอยู่ที่เราเคยสร้างแพลตฟอร์มไว้ ก็ลองไปเลือกเอาดู ว่าเราจะสร้างยังไง เสร็จแล้วก็ให้กดเผยแพร่ครับ ปุ๊บ แล้วก็รอมันอนุมัติ ทำแบบนี้ลองดู ผมว่ามันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการยิงโฆษณา ยังไงขอให้เพื่อนลองไปทำกันดูนะครับ สวัสดีครับ